สวัสดีค่ะ พบกับรายการเทศบาลของประชาชนเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาติดตามกันเรื่องของการออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันค่ะ รายละเอียดจะมีกำหนดการในวันไหนบ้าง มาติดตามกันเลยค่ะ เทศบาลเมืองสมุทรสงครามกำหนดการออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ แปด วันที่ สิบเอ็ด และวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า มีนาคมนี้ แบ่งออกเป็น สอง ช่วงเวลาด้วยกันนะคะ สำหรับช่วงเช้าในช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง และช่วงบ่ายเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่ง ตามกำหนดการดังนี้ วันที่ ห้า มีนาคม ช่วงเช้าให้บริการที่ชุมชนสะพานสี่วัดพวงมาลัย โดยตั้งจุดบริการอยู่ที่บริเวณสี่แยกแสงวนิช ส่วนในช่วงบ่ายให้บริการที่ชุมชนแหลมใหญ่ โดยตั้งจุดบริการอยู่ที่บริเวณปากทางเข้าศาลอาม้า วันที่ หก มีนาคม ช่วงเช้า ให้บริการที่ชุมชนวัดปทุมคณาวาส โดยตั้งจุดบริการอยู่ที่บริเวณศาลาวัดปทุมคณาวาส ส่วนในช่วงบ่ายให้บริการที่ชุมชนบางจะเกรง สามสี่ โดยตั้งจุดบริการอยู่ที่บริเวณที่ทำการชุมชนบางจะเกรง สามสี่ วันที่ เจ็ด มีนาคม ช่วงเช้าให้บริการที่ชุมชนบางจะเกรงหนึ่ง โดยตั้งจุดบริการอยู่ที่บริเวณสามแยกคลองกระซ้า ส่วนในช่วงบ่ายให้บริการที่ชุมชนบางจะเกรงสอง โดยตั้งจุดบริการอยู่ที่บริเวณใต้สะพานสมเด็จฝั่งตะวันออก วันที่ แปด มีนาคม ช่วงเช้าให้บริการที่ชุมชนวัดป้อมแก้ว โดยตั้งจุดบริการอยู่ที่บริเวณลานจอดรถตู้ ถนนเจริญชมปรีดา ส่วนในช่วงบ่ายให้บริการที่ชุมชนวัดธรรมนิมิตร โดยตั้งจุดบริการอยู่ที่บริเวณศาลาวัดธรรมนิมิตร วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ช่วงเช้าให้บริการที่ชุมชนเอกชัย โดยตั้งจุดบริการอยู่ที่บริเวณหน้าร้านเด่นดี ส่วนในช่วงบ่ายให้บริการที่ชุมชนซอยชุมสายโทรศัพท์ โดยตั้งจุดบริการอยู่ที่บริเวณปากซอยชุมสาย สาม วันที่ สิบสี่ มีนาคม ช่วงเช้าให้บริการที่ชุมชนตลาดและชุมชนวัดเพชรสมุทรวรวิหาร โดยตั้งจุดบริการอยู่ที่บริเวณหน้าลานจอดรถวัดเพชรสมุทรวรวิหาร ส่วนในช่วงบ่ายให้บริการที่ชุมชนซอยวัดหลังบ้าน โดยตั้งจุดบริการอยู่ที่บริเวณสุดซอยวัดหลังบ้าน และวันที่ สิบห้า มีนาคม เฉพาะช่วงเช้า ให้บริการที่ชุมชนวัดใหญ่ โดยตั้งจุดบริการอยู่ที่บริเวณศาลพ่อปรก สัตว์เลี้ยงที่จะนำมารับบริการได้จะต้องมีอายุตั้งแต่ สาม เดือนขึ้นไป หรือครบรอบการฉีด หนึ่ง ปี โดยให้เจ้าของสัตว์เลี้ยงนำบัตรประชาชนของตนเอง พร้อมด้วยสมุดทะเบียนสัตว์เลี้ยงมายื่นที่หน่วยบริการก่อนรับบริการได้เลยนะคะ หากเจ้าของสัตว์เลี้ยงท่านใดไม่สะดวกนำสัตว์เลี้ยงมารับบริการที่หน่วยบริการได้ ก็ให้มาลงทะเบียนและแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อไปบริการฉีดวัคซีนให้ที่บ้านค่ะ หากประชาชนมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองสมุทรสงคราม ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด หก หก สี่ หนึ่ง หก ถึง เก้า ต่อ หนึ่ง ห้า สาม นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ